สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube นาชู Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับน่าเป็นห่วงนะครับพี่น้อง สิ่งที่เป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ น่าเป็นห่วงมากด้วยนะ กรณีที่ผมทราบมาว่ามีช่อง YouTube บางช่องนะ บางช่องที่อยู่ในพื้นที่มีการให้ข่าวมีการขายข่าวอันนี้น่าเป็นห่วงที่ผม ยืนยันคำนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับมีการยึดโทรศัพท์ได้ ซึ่งหน้าเลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบดูปรากฏว่ามีการแอบบันทึกเสียงจริงๆ แล้วไม่ใช่บันทึกเสียงตอนที่ไลฟ์สดตอนที่อะไรนะไม่ใช่นะบันทึกเสียงตอนที่มีการพูดคุยกันเฉพาะกลุ่มไม่กี่คน 7-8 คนก็ปรากฏว่าจับได้เห็นเลยว่ามีการบันทึกเสียงด้วยอันนี้ ผมไม่ได้หวั่นหรอกที่จับได้แล้วจบแต่อันที่ผ่านมาล่ะ อันที่จับไม่ได้ล่ะ ผมเป็นห่วงตรงนั้นนะ ในวันนั้นที่จับได้ตอนนั้นมันไม่ได้มีปัญหาแต่อันที่ย้อนกลับไป นั้นน่ะและจับไม่ได้ล่ะถูกไหม แล้วที่จับได้นั้นจับได้ช่องเดียว แล้วไอ้ช่องอื่นๆล่ะที่จับไม่ได้อีกล่ะ โอ้โห มันเลยน่ากลัว ต้องบอกว่าลุงกับป้า เขาถึงไม่ค่อยไว้ใจไม่รับโทรศัพท์ใคร เพราะเขากลัวอันนี้เรื่องจริงคือจริงๆเนี่ยลุงกับป้าน่ะ หนักนิดเบาหน่อยเขาก็ไม่ได้ว่าหรอกนะยังไงน่ะเพราะยังไงเขาก็ดูแลยูทูบเบอร์เนาะ ไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจว่าจับได้1หรือ2ช่อง แต่ที่ได้รับรายงานมาเนี่ยคือกับมือคามือเลย1ช่องและหลายๆคนที่อยู่ในนั้นน่ะที่นั่งคุยกันตรงนั้นน่ะนะรู้หมดเห็นหมดเลย ถ้าเอ่ยไปน่ะก็ฮาตรึมอ่ะ ทุกคนจะบอกเฮ้อเป็นไปได้เหรอ นั่นแหละ ผม ยังงงน่ะตอนแรกนะผมยังไม่เชื่อเลยนะว่าเป็นไปได้เหรอ มันเอาไปอัดเหรอแต่เป็นไปแล้วครับ อันนี้น่ะต้องบอกตรงๆเนาะ YouTube เบอร์น่ะ ช่องในว่า ลุงดูแลทุกคน แล้วเขาก็รักทุกคน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของป้าออนพี่สาวลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ศาลยุติธรรมน่ะมีจริงนะ เท่าที่ป้าออนเข้าไปดูน่ะ พวกคุณขึ้นไลฟ์ ไอ้ที่พอกหน้าขาวๆขึ้นมาพูดเรื่องป้าอย่างนั้น ลุงอย่างนั้น โอ้ย ที่เมื่อก่อนน่ะทำไมไม่พูด พอมีคนชูหาง เดี๋ยวก็บอกให้คนนั้นคนนี้ไปกดติดตามช่องนั้นช่องนี้ โอ้ย ที่เมื่อก่อนน่ะไม่คิดแบบนี้ ที่เมื่อก่อนนี้นะ เป็นหน้ามือ เดี๋ยวนี้น่ะเปลี่ยนเป็นหลังมือ ใช่ไหมล่ะ ค่อยงึดหลาย ใครทำอะไรไว้นะ รู้อยู่แก่ใจ ดูเขาดูเรา ดูเขาสิ ดูเราสิ เจ้าจำได้ไหม ผู้ใดพูดคำนี้ จะเอาลูกเรามาเลี้ยง ดูเขาสิ ดูเราสิ ว่าสั้น ดูเจ้ารวยหลายน้อ ทำอะไรอยู่น้อ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ คือได้ร่ำได้รวยแท้ เมื่อก่อนลุงป้าคือจนแท้ เฮือนก็บ่มีฝาบ้าน คือพวกเจ้าน่ะ มีแต่เฮือนหลังใหญ่แท้ คือเจ้าไปเฮ็ดอะไรมา พูดความจริงออกมาเด้อ ป้าออนพูดถูกไหม FC คือเจ้าน่ะไปเฮ็ดงานอะไรน้อ เฮือนมีแต่หลังใหญ่ๆแท้ๆ ลุงพลน่ะ เฮือนก็ไม่มีฝาบ้าน ก็เพราะว่า ลุงเราเป็นคนซื่อ ซื่อคักหลาย ฝาเฮือนก็ไม่มี ฝาบ้านก็ไม่มี เจ้าสังเกตหน่อยเด้อ คุณ FC ทุกคนทั่วโลก สังเกตได้เลย คนซื่อตรงนะคะ ฝาบงฝาบ้านน่ะก็ไม่มี แต่พี่น้อง มีแต่คนที่มีบ้านหลังใหญ่ๆ ทำงานอะไรกัน พากันร่ำรวย ปานนั้นก็ยังไม่รวยพอ นี่แหละเขาว่า เมืองพอไม่มีว่าสั้น มีแต่เมืองพลว่าสั้น ยังไงก็เบาๆหน่อยเด้อ น้องหน้าขาว ความคืบหน้าล่าสุด ของคดีน้องชมพู่ ลุงพลออกมาพูดดังนี้ครับ นี่แหละมันทำให้ครอบครัวของพ่อตาแม่ยายกับภรรยาของน้า เขาไม่ชอบพฤติกรรมของน้า ที่บอกอะไรน้าก็ไม่เชื่อฟังเขา ทำให้น้าต้องเลิกลาไปใช่ไหม แล้ววันที่เลิกลาใครไปช่วยเหลือน้า ขนเอาวัตถุดิบที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาบ้าน ใครไปช่วยน้า มีใครบ้างจำได้ไหม มีรถใครบ้าง รถเก๋งน้า ได้ใส่หนูไหม ได้ขนหนูไหม รถเก๋งที่มีไม่มี ก็มีรถของลุงคันหนึ่งน่ะ รถกระบะของลุงคันหนึ่ง รถกระบะของน้าเขยอีกคนหนึ่ง2 คัน แต่รถเก๋งน้าใส่หนูไม่ได้ เพราะ มันกินแล้วมันขี้ มันเหม็น มันเยี่ยว ถึงใส่ได้น้าก็คง ไม่เอาใส่ นี่คือเรื่องจริงครับ เรื่องจริงที่ลุงเล่า นี่คือพฤติกรรมของน้า เพราะน้าไม่เคยเชื่อฟังใครเลย ทุกวันนี้ ทุกคนเป็นห่วงน้า ที่ผ่านมาทุกคนก็เป็นห่วงน้า แต่น้าไม่เอา น้าที่จะเป็นตัวของน้า ทำทุกอย่างย่ำแย่ไปหมดทุกอย่าง นี่แหละมันทำให้เห็นว่าลุงก็อยากจะพิสูจน์ว่า สิ่งที่ผ่านมาให้น้าทบทวน ทำไมน้าเลือกที่จะมาพูดให้คนในครอบครัว เพื่อผลประโยชน์อะไร บีบีบอกว่าทำไมลุงตกเป็นจำเลยคะ ก็ มันมีหมายมานี่ครับ มันมีหมายออกมาที่ลุงครับ เข้าใจนะครับบีบี ลุงไม่ได้เรียกรับบริจาคนะครับ แต่ไหนแต่ไรแล้วน่ะ ลุงเปิดรับบริจาค ที่ลุงเปิดน่ะ ก็คือสร้างพื้น ศาลาสำนักสงฆ์เวฬุวัน ทำไมเหตุที่ลุงเปิด เพราะอะไร ฟังนะ เหตุที่ลุงเปิด มันจะมี FC และก็ผู้ใหญ่ใจดีสายบุญ ทุกท่านที่อยากจะร่วม สร้างพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวง ความคืบหน้า ทนายสมเกียรติได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไว้ดังนี้ครับ วิดีโอต่างๆที่พูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ กันอย่างกว้างขวาง ยูทูบเบอร์หลายช่องได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ตามคอนเทนต์ของแต่ละคน ตามแนวคิด ตามความรู้สึก ตามมุมมองของแต่ละคน ผมจับกระแสได้อยู่2อย่าง ทุกท่านฟังเพลินๆไปก่อนนะครับ ท่านเขียนอะไรมา ผมอาจจะไม่ได้อ่าน ตอนนี้เนี่ย หลายคนฝากความรู้สึกห่วงใยไว้ที่ผมหลายคน ว่าทนายสมเกียรติอย่าทิ้งลุงป้านะ เพราะ ทนายสมเกียรติตอนนี้น่ะยืนมานานแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาช่วย มาทำงานคดีนะครับ ทนายสมเกียรติอย่าทิ้งลุงป้านะ ผมก็ไม่มีแนวคิดที่จะทิ้งนะครับ แต่มีแนวคิดว่า เราควรจะทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด นี่คือแนวความคิดของผมนะครับ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อคืนนี้ ในการดีเบตนะครับเขาบอกว่าดีเบตแต่ผมดูลักษณะ มันไม่เหมือนดีเบต จริงๆอะนะครับ ถ้าพูดตามภาษานักกฎหมายมันดูเหมือนการสืบพยานทุกท่านเข้าใจคำว่าสืบพยานไหมครับ ผม ดูเหมือนเป็นการสืบพยานนะครับเหมือนทนายโจทก์กำลังสืบ อยู่นะครับว่า เหตุการณ์นั้นเป็นยังไง เหตุการณ์นี้เป็นยังไง ใครเกี่ยวข้องบ้างถามนำ บางคนบอกถามชี้นำ ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับ เมื่อวานนี้คือการสืบพยานไม่ใช่การดีเบต ทุกท่านเข้าใจก่อน ว่าการดีเบตคือการโต้ตอบกัน เป็นการคล้ายๆกับการโต้วาทีนะครับ การดีเบตกันนั้นคือการปะทะกันด้วยการใช้ถ้อยคำวาจา แนวความคิดเพื่อแสดงความสามารถของแต่ละคนไป แต่เมื่อคืนนี้ ผมดูลักษณะเหมือนกับคุ้นๆนะ เหมือนเจอที่ไหนทุกๆวันทุกวันเลยเหมือนการสืบพยานโจทก์